ซีรี่มือใหม่หัดทำไลฟ์สดด้วยโปรแกรม OBS วันนี้พี่โนจะมาแนะนำส่วนต่างๆของโปรแกรม OBS กันครับ เริ่มแรกนะครับตรงด้านซ้ายมือล่างตรงนี้ครับ นี่คือ Panel Scene นะครับ Scene ก็คือฉากนั่นเองนะครับนะหรือจะเปรียบเทียบก็เปรียบเสมือนห้อง จากนั้นนะครับสิ่งที่อยู่ข้างใน scene อีกทีหนึ่งคือซอสตัวนี้ครับซอสก็เปรียบเสมือนสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ภายในห้องนะครับ จากนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราใส่เข้ามาในซอสนะครับ มันจะมาแสดงในส่วนของ Preview ตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนที่คนดูไลฟ์สดจะเห็นนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ Audio Mixer Audio Mixer ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เราใส่เสียงไมค์หรือเสียงอะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะมาแสดงตรง Audio Mixer นะครับ จากนั้นก็มาที่ Scene Transition Scene Transition ก็คือเอฟเฟกสำหรับในการเปลี่ยนระหว่างซีนนะครับ อันสุดท้ายก็คือตัว Control ตัวนี้ครับ ตัว Control ตรงนี้ก็คือตัวสำหรับในการกดเริ่มต้นไลฟ์สดหรือหยุดไลฟ์สดหรือกดบันทึกอะไรต่างๆ และก็กด Setting ตั้งค่านะครับ จะเป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะครับ อย่าลืมเซฟคลิปเก็บไว้ดูด้วยนะครับ
สาระโนโอเค เรียนสนุกทุก skill กราฟิก 3D เมตาเวิร์สสร้างเกม สร้างเว็บไซต์ละเอียดทักษะใหม่ๆ ครบจบในที่เดียว สวัสดีครับ